สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ <coughs> วันเสาร์นะครับ ก็มา ไม่มีอะไรทำนะครับนึกอะไรไม่ออกแล้วทำคลิปดูทุ่งก็ทำเยอะแล้วนะครับไม่รู้จะพูดอะไรละ ก็หลังๆนี่อาจจะมาทำคลิปเก่าๆนะครับให้ท่านสมาชิก ผู้สนใจที่เข้ามาใหม่ได้เห็นนะครับ <laughs> เพราะว่า YouTube มันเตะคลิปผมไปอยู่ที่โหลเพื่อนแล้ว วันนี้ก็มาให้ดูนะครับการทำดูทุ่งแบบแคปซูลนะครับ ดูทุ่งแบบแคปซูลนี่ก็ของผมนี่ทำมาจากดูทุ่งนะครับที่เป็นท่อนแท้ๆแบบนี้นะครับนี่ดูทุ่งขุดมานะครับ เยอะเยอะอยู่นะครับขุดมาเป็นท่อนๆ สังเกตสันฐานลักษณะก็เหมือนที่เคยคุยให้ฟังแล้วนะครับ ลักษณะของดูทุ่งแต่ละแบบนะครับผม ก็จะมีเอามาฝานเปลือกออกนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะเป็นแท่งข้างในเราก็เอาไป ฝานตากนะครับตากแล้วก็เอามาอบมาบดมา ร่อนมากรองนะครับจนเป็นผงผงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อดูทุ่งนะครับเราก็เอามาทำผ่านกรรมวิธีแบบบ้านๆนะครับท่านที่มองดูก็อาจจะเห็นเครื่องมือแบบ ทันสมัยหน่อยนะครับนี่ <laughs> นะครับก็คือมาทำให้เขาสุก นะครับสุกโดยไม่ใช้น้ำนะครับ ก็ดูเอาว่าทำยังไงนะครับนี่พูดให้ดูดีเลยสุกไม่ใช้น้ำ นะครับเดิมทีดูทุ่งที่เราทำจะเป็นแบบนี้ครับ ดูช้อนนะครับก็มีอันดำๆนี่พันด้วยนะครับเทปละลาย เขาจะขาวๆแบบนี้นะครับอันนี้สรรพคุณ เต็มร้อยนะครับนี่ สรรพคุณเต็มร้อยก็คือสรรพคุณในการระบายนะครับเป็นดูทุ่งที่ตากแห้งแล้วนะครับนี่แต่ว่ายังไม่ได้ทำให้สุก ดูทุ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าดูทุ่งนะครับสรรพคุณพื้นฐานของดูทุ่งถ้าเรากินนะครับโดยที่ยังไม่สุกเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ระบายขับประดงนะครับขับประดงขับกระใส ช่วยกระจายเลือดลมได้นะครับช่วยให้ธาตุต่างๆในร่างกายหมุนเวียนดีขับของเสียออก แต่ว่าทีนี้ฤทธิ์ระบายเนี่ยบางคนก็ระบายมากบางคนก็ระบายน้อยนะครับสีขาวๆสวยๆนะครับบางคนก็ระบายมากบางคนก็ระบายน้อยทีนี้มันก็จะเป็นปัญหานะครับสมัยโบราณเขาก็เอาหัวสดมาตำกิน ทีนี้เราจะเอามาทำในเรื่องของการกระตุ้นกำหนัดแล้วก็เกี่ยวกับกระตุ้น สุขภาวะทางเพศนะครับเช่นว่าช่วยกระจายเลือดลมช่วย ลดเกาต์ช่วยอะไรล่ะต่อมลูกหมากรูมาตอยอะไรพวกนี้ที่หลายๆคนใช้แล้วบอกว่าได้ผลนะครับผมก็จะเอามาลดฤทธิ์ระบายของเขาลงโดยการทำให้เขาสุกขึ้นมา ประมาณสัก 70% นะครับนี่ก็คือเอามาคั่วนั่นเองนะครับก่อนที่จะบรรจุแคปซูล ดูทุ่งถ้าเราทำให้เขาสุกหรือว่าเราทำให้เขาผ่านความร้อนเนี่ยฤทธิ์ระบายเขาก็จะหายไปประมาณ 60 50-60% นะครับหายไปเยอะอยู่ ก็คือเรากินได้อย่างเงี้ยครับเราแตะกินได้นะครับนี่ แตะมาชิมได้ กินได้ แต่ถ้าแบบนี้นี่แตะมาชิมนี่ มีโอกาสที่จะระบายนะครับก็คือถ่ายอย่างน้อยๆก็ 2-3 ครั้ง พอเราทำให้สุกแบบนี้เราเอามาบรรจุเป็นเม็ดแคปซูลนะครับก็เป็นทางลัด นะครับเป็นทางลัดให้กับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาในการต้มนะครับเพราะว่าตำรับของผมนะครับตำรับจักริดก็คือเฉพาะของผมนะครับไม่ไปรวมกับของครูบาอาจารย์ท่านอื่นตำรับของผมจะเน้นให้ต้มนะครับดูทุ่งอย่างเงี้ยเรามาฝานเป็นแว่นๆนะครับแล้วเราก็เอาไป ต้มครั้งหนึ่งก็ไม่เยอะนะครับ 2-3 แว่นต้มกินเป็นครั้งๆเหมือนที่ผมเคยแนะนำนะครับแล้วก็อย่าแช่แว่นเข้าไว้ในน้ำนะครับต้มกินสดๆเราก็มาดูนี่ของเราที่ทำเขาสุกแล้วนะครับอันนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปทำให้เขาเย็นตัวลงแล้วก็เอาไปอบ ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็บรรจุแคปซูลนะครับอันนี้ก็สามารถกินได้เลยนะครับนี่ฤทธิ์ระบายเขาก็จะหายไปเยอะแต่ก็ยังมีอยู่นะครับแรกๆก็จะรู้สึกระบายแต่ว่าไม่ระบายหนักนะครับก็คือไม่ถึงกับถ่ายมากนะครับ แล้วก็ส่วนที่จะได้ก็พวก เกาบำรุงกำหนัดนะครับ กินตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มขนาดนะครับนี่ แคปซูลกินช่วยเพิ่มขนาดของผู้ชายได้นะครับมันจะทำให้ฟูๆอวบๆดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าไม่เหมือนทาไม่เหมือนนวดนะครับซึ่ง ผมว่าในระยะยาวเรากินไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็น่าไม่ต่างกันนะครับเลือดลมมันไหลเวียนดี เบาเนื้อเบาตัวนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของการตื่นตัวทางเพศนะครับดีมากนะครับ แต่ถึงยังไงก็คนที่ใช้สรรพคุณสมุนไพรดูดทุ่งแคปซูลนี้ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็อย่ากินแอลกอฮอล์เยอะนะครับการกินแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีประโยชน์นะครับอย่างเบียร์เนี่ยเราจิบสักกระป๋องสักขวดอะไรประมาณเนี้ยมันจะช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของดูทุ่งตำรับของผมนะครับแต่ถ้ากินเยอะเกินกว่านั้นก็ห่อเหี่ยวอีกละนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะครับตัวที่ดีที่สุดก็คือแบบต้มนะครับหรือว่าแบบตำรับดองเตียงพัง อันนั้น2ตัวนั้นเป็นตัวที่ผมมั่นใจว่าดีที่สุดของตำรับผมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ยังจะเป็นรองลงมานะครับเป็นมันเหมาะกับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วที่สำคัญนะครับสูตรนี้เอาไปชงได้นะครับ แกะออกจากแคปซูลก็ชงกินเหมือนชาได้นะครับก็จะไม่เฟื่อน ลิ้นไม่แสบคอเพราะว่าเขา สุกไปเยอะแล้วนะครับประมาณสักหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับดูสีต่างกันนะครับสีคนละแบบ อันนี้คือยังไม่ได้ผ่านกระบวนการอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจักริดครับ สมุนไพรดู่ทุ่งนะครับมีหลายคนถามว่าดู่ทุ่งแท้ๆไหมนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ทำทุกวันขุดทุกวันนะครับขุดทุกวัน ขุดไปจนกว่าจะไม่มีคนกินนะครับ ตอนนี้ก็มีคนสนใจเยอะนะครับให้ความสนใจดู่ทุ่งเยอะนะครับหลายคนก็มาดูตำรับนะครับบางคนก็มีเองก็ขุดมากินทำเองนะครับดูใน YouTube ผมประกอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ